สวัสดีครับวันนี้เรามีรถ Toyota Mighty X Van นะครับเด็ดๆมานำเสนอนะครับผมคันนี้เป็นรถฝรั่งเก่านะฮะ แล้วตอนนี้ก็เป็นรถชื่อเพื่อนผมเรียบร้อยนะครับโอนเรียบร้อยแล้วครับภาษีเต็มนะฮะ เครื่อง 3L นะครับ 2,800 cc ดีเซลนะครับแน่นๆนะฮะ พวงมาลัย power นะครับภาษีเต็มไม่ขาดต่อนะครับแอร์เย็นนะฮะ ดูโดยรวมนะครับ ภายนอกนี่โดยรวมโอเคเลยครับสวยนะฮะ ยางดอกยางสภาพดีหมดนะครับ รถเขาใช้งานอยู่ดูแลดีนะครับ นี่ครับ ทรงอะไรดูดีมากนะครับผมเอาไปขับครอบครัวก็ดีนะครับเอาไปแต่งก็ดีนะฮะ เรามาสวัสดีพี่ตีก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ตีครับพี่ตีเปิดประตูให้ดูหน่อยครับ
ครับผม ครับผม ครับได้เลยครับเชิญเลยครับผม ตรงนี้ครับ
นี่ครับเบาะก็เดิมๆนะครับเป็นผ้าเบาะเดิมนะครับของรุ่นนี้เลยนะฮะ
อืม
ก็มีเก่าตามสภาพบ้างนะครับ ที่นั่ง3แถวนะฮะ นี่ครับ ที่นั่ง3แถวนะครับผม เบาะหลังสามารถพับได้นะครับผม ดูกันนะครับวันนี้แดดมันแยงหน่อยนะฮะ
หน้าครับเชิญเลยครับ
ครับ มาดูนะครับผม นี่ครับมีวิทยุฟังนะครับ แอร์เย็นนะครับ นี่ฮะ นี่นะครับผม เบาะก็มีเก่าตามอายุนะครับแต่ได้ผ้าเดิมทั้งคันนะฮะ
ครับผม
กระจกคู่หน้าเป็นไฟฟ้านะครับ
ครับผม
ใช้งานได้นะครับ พี่ติสตาร์ทเครื่องยนต์หน่อยครับ
ครับผม
เอาเลยครับพี่ เครื่องยนต์แน่นๆเลยนะครับ Mighty X ต้องเสียงอย่างนี้นะครับวันนี้ผมยังลืมให้ดูนะครับรถไม่มีชนหนักมานะครับ คานหน้าเลขยังอยู่ครบนะครับนี่นะครับ อยู่ครบหมดนะครับ นี่ครับเครื่องเดิน Mighty ต้องเดินอย่างนี้ครับคือเครื่องดีนะครับพี่ตีปิดฝากระโปรงหน่อยครับ
ครับผม
โอเค นี่ครับ สวยครับคันนี้โดยรวมสวยนะฮะ ก็จะมีภายในที่เก่าตามสภาพนะครับแต่เอาไปใช้งาน คุ้มๆเลยครับครอบครัวนะฮะขนของค้าขายนะครับ ช่วงโควิดอย่างนี้เอารถอย่างนี้ไว้ใช้นะครับ คุ้มๆครับ ผมเปิดข้างหลังให้ดูนะครับ นี่ครับ ข้างหลังนะครับ
โชคยังดีอยู่เลยครับเนี่ย
โช้คยังดีนะครับผมโช้คไม่ตายนะฮะใช้งานดีนะครับเบาะสามารถพับได้นะครับข้างหลังเบาะแถว3สามารถพับได้นะครับเพื่อที่จะให้ข้างหลังวางของได้เยอะขึ้นนะฮะ ก็จะกลายเป็น2แถวแล้วข้างหลังนี่สามารถพับ ได้เพื่อใส่ของได้เยอะขึ้นนะครับ ตามนี้นะครับทีนี้ปิดเลยครับ
ครับประตูสุดยอด
เอกสารชุดโอนครบครับคันนี้รถชื่อเพื่อนผมเองเลยนะฮะ สนใจติดต่อมานะครับคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนครับสภาพนี้นะฮะ รถทรงดีมากครับสวยครับเอาไปแต่งก็หล่อครับเอาไปใช้งานก็เท่ฮะ ขึ้นเลยครับพี่ตี รถขับดีนะครับผม สนใจติดต่อมานะครับผมที่ 089-980-0909 นะครับ ส่งได้ทั่วประเทศนะครับ อ๋อ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ